คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยอาหารสุนัขคานิว่า คนว่าใช่ หมาก็ชอบ คุณแตงเคยมาเล่าเรื่องห้องเช่าห้องสุดท้ายเมื่อประมาณสักหนึ่งปีที่แล้วครับ เรื่องนี้เกิดขึ้นกับคุณแตงตอนที่เรียนอยู่มัธยมแห่งหนึ่งก็แล้วกัน จนทำให้เจอกับเรื่องชวนหลอนเรื่องนี้ครับ เหตุการณ์เนี่ยย้อนกลับไปประมาณสักยี่สิบกว่าปีที่ผ่านมา เด็กขี้ขโมย มาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่สองกับสายของคุณแตงกันเลยครับ สวัสดีครับคุณแตง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่แจ๊คแล้วก็สวัสดีท่าน
สบายดี ครับผมสบายดีนะครับคุณแตง
ค่ะส สบายดีค่ะ
หนึ่งปีที่เราไม่ได้คุยกัน
ค่ะ
เออ ตอนนั้นมาเล่าเรื่องห้องเช่าห้องสุดท้ายเนาะ
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ไม่เจอผีอีกเลย ไม่มีเรื่องเล่า หรือยุ่ง
จริงๆเจอเป็นปกติอยู่แล้วค่ะพี่แจ๊คแต่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าช่วงทำงานด้วยค่ะก็เลยไม่ได้ไม่ได้ย้อนกลับมาค่ะพี่แจ๊ค
<laughs> อืม อ่า โอเค วันนี้ก็สะดวกในการที่จะมาเล่าให้พวกเราได้ฟังกันอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
นะฮะ แต่เป็นเรื่องที่จะพาเราย้อนกลับไปเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้ว เรื่องนี้เกิดขึ้นในโรงเรียน
จุดจุดจุดค่ะ
อะไรนะ
โรงเรียนนี้น่าจะเปิดเผยไม่ได้ใช่ไหมคะ
อ๋อ ไม่ได้ ผมที่ผมถามคือเกิดขึ้นในโรงเรียนใช่ไหม อ่า
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเราจะไม่พูดถึงชื่อโรงเรียนแล้วก็สถานที่ตั้งของโรงเรียนนะ
ค่ะ
โอเค โอเค มาคุณแตง มาว่ากันถึงเรื่องนี้กัน เดี๋ยวคุณแตงช่วยผมเสียงดังกว่านี้อีกสักนิดนึงพอจะได้ไหม
อืมโอเคค่ะ
อ่าประมาณนี้ประมาณนี้กำลังดี
ประมาณนี้ไหมคะ โอเค
ขอบคุณมาก มาครับ เด็กขี้ขโมยเป็นยังไงครับเรื่องนี้
ค่ะก็สำหรับเหตุการณ์นี้นะคะย้อนกลับไปเมื่อตอนที่เรียนอยู่ประมาณม ห้าค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
ช่วงนั้นเนี่ยแตงโชคดีนะคะได้ทุนนักกีฬาได้ย้ายค่ะย้ายจากโรงเรียนเก่าเนี่ยเข้ามาเรียนที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง
ครับ
โรงเรียนที่ย้ายเข้ามาเนี่ยเป็นโรงเรียนที่มีชื่อเสียงมากๆค่ะ
ครับ
นะคะก็อยู่ในจังหวัดใกล้ๆติดกับกรุงเทพเราเนี่ยแหละค่ะ
อืม
ตอนที่แตงย้ายเข้าไปในโรงเรียนเนี่ยก็เป็นเด็กใหม่นะคะจากต่างจังหวัดเข้ามาโดยปกติโรงเรียนนี้เนี่ยเป็นโรงเรียนปกติค่ะไม่ใช่โรงเรียนกินนอน
ครับ
แต่จะเฉพาะนักกีฬาเท่านั้นที่จะมีบ้านพักอยู่ด้านหลังโรงเรียน
อืม
นะคะกิจวัตรประจำวันของนักกีฬาค่ะก็คือจะตื่นประมาณตีห้าครึ่งนะคะเปลี่ยนชุดแล้วก็ไปซ้อมตอนเช้า
ครับ
ซ้อมไปเรื่อยๆจนถึงประมาณ เจ็ดโมงครึ่งถึงแปดโมงค่ะก็จะกลับมาเปลี่ยนชุดนักเรียนแล้วก็กลับเข้าไปเรียน
อืม
หลังเลิกเรียนก็เปลี่ยนชุดแล้วก็กลับไปซ้อมจนถึงประมาณทุ่มครึ่งถึงสองทุ่ม
ครับ
นะคะกิจวัตรประจำวันก็จะประมาณนี้ค่ะนักกีฬาทุกคนก็จะอยู่แบบนี้เลยแต่ว่าของแตงเนี่ยจะพิเศษกว่าคนอื่นนิดนึงเพราะว่าตอนที่แตงเข้ามาเนี่ยแตงเลือกที่จะเรียนสายวิทย์คณิต
อืม
นะคะทั้งๆที่โรงเรียนเนี่ยคุณครูเขาคัดค้านอยู่แล้วค่ะบอกว่าถ้าเป็นนักกีฬาเนี่ยเรียนไม่ไหวแน่นอนเพราะว่าวิชาการที่โรงเรียนเนี่ยค่อนข้างที่จะเข้มข้นแล้วเราเป็นเด็กต่างจังหวัดด้วยเข้าไปเนี่ยน่าจะเรียนไม่ทันเพื่อน
อืม อืม
แตงก็ยังยืนยันค่ะบอกคุณครูว่าขอเรียนวิทย์คณิตเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเนี่ยกิจวัตรประจำวันของแตงก็จะเพิ่มมาอยู่ช่วงเช้าค่ะจะตื่นก่อนคนอื่นเพื่อที่จะอ่านหนังสือแล้วก็ทบทวน
ครับ อืม
ค่ะแล้วก็ค่อยไปซ้อมค่ะ
ครับ
กิจวัตรประจำวันก็เดินไปเรื่อยๆค่ะจนมีอยู่วันหนึ่งหลังซ้อมเสร็จนะคะก็เป็นช่วงสองสามทุ่มแล้ว
อืม
มีรุ่นพี่คนหนึ่งค่ะก็เดินเข้ามาแล้วก็บอกว่ารุ่นพี่อยากคุยด้วย
ครับ
ให้ตามไปหน่อยแตงก็เดินตามรุ่นพี่ไปค่ะก็จะเป็นบ้านพักเนี่ยเป็นบ้านพักสองชั้น
อืม
นะคะชั้นบนเนี่ยก็จะเป็นบ้านพักเอ่อเป็นห้องของรุ่นพี่นะคะข้างล่างก็จะเป็นของรุ่นน้อง
ครับ
นะคะแตงก็เข้าไปในห้องปรากฏว่าในห้องนั้นเนี่ยมีรุ่นพี่นักกีฬาเนี่ยนั่งอยู่ประมาณ ห้าถึงหก คน
อืม
แล้วก็มีรุ่นรุ่นเราเพื่อนเนี่ยแหละค่ะสองคนแล้วก็มีรุ่นน้องประมาณคนถึงสองคนพี่ก็บอกว่าให้แตงเนี่ยไปนั่งอยู่ตรงกลาง
ครับ
แตงก็เข้าไปนั่งค่ะประโยคแรกที่พี่ๆถามก็คือว่าอ่าเดี๋ยวจะมีชื่อเกิดขึ้นนะคะขออนุญาตสมมุติชื่อ
ได้ครับ
นะคะเป็นชื่อรุ่นพี่
ได้ครับ
พี่ก็บอกว่าแตงแตงได้ขโมยเงินพี่แมวไปไหม
อืม
แตงก็ตกใจค่ะก็เลยบอกว่าไม่ไม่ไม่เงินอะไร
ครับ
คราวนี้พี่ก็บอกว่าสารภาพมาเถิดทุกคนรู้ว่าแตงเอาไป
ครับ
แตงก็บอกว่าแตงไม่ได้เอาแตงไม่รู้เงินมันอยู่ที่ไหนแตงยังไม่รู้เลย
อา
พี่แมวก็บอกว่าพี่รู้ว่าเธอเอาไปเพราะเธอเนี่ยน่าสงสัยที่สุด
ครับ อืม
เพื่อนในห้องบอกว่าเธอตื่นเช้าที่สุดแล้วก็ชอบทำเหมือนมีความลับ
ครับ อืม
นั่งอยู่ที่โต๊ะบ้างบางวันก็หายไปตั้งแต่เช้า
ครับ
เพราะฉะนั้นเธออาจจะเดินเข้ามาขโมยบัตร เอ ที เอ็ม พี่แล้วก็ออกไปกดเงินข้างนอกแล้วเอามาวางไว้ที่เดิม
อืม อืม
พอพูดถึงบัตร เอ ที เอ็ม แตงก็ตกใจค่ะเพราะว่าเราไม่เคยรู้เลยว่าเฮ้ยบัตร เอ ที เอ็ม พี่เขาวางไว้ตรงไหนแล้วในห้องมันเข้าไปได้ยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
อา ครับ
แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยด้วยความที่สายตาพี่ๆและทุกคนในห้องเนี่ยมองเหมือนเราผิด
อืม
ทุกคนก็บอกว่าสารภาพไปเถอะมันจะได้อยู่ด้วยกันได้
ครับ
ตอนนั้นความรู้สึกเริ่มอึดอัดแล้วค่ะเพราะว่าเราเราเรารู้สึกว่าเราไม่ได้ผิดแต่ทำไมความรู้สึกสายตาทุกคนถึงมองว่าเราผิด
อืม คือเรามั่นใจว่าเราไม่ได้ทำ แต่ทุกคนเหมือนจะ
เราไม่ได้ทำใช่
เพ่งเล็งมาที่เรา
ถูกต้องค่ะใช่เพราะว่าเราเป็นคนเดียวที่ตื่นเช้าเช้ากว่าคนอื่นค่ะ
เออเออเออ เออ เออ
แล้วก็บางวันก็ออกไปข้างนอกจริงค่ะแต่ออกไปเซเว่นไปซื้อกาแฟซื้อแบรนด์มาเพื่อที่จะมามากินต่อตอนเช้าแค่นั้นเอง
ครับ
แต่ว่าพี่ๆก็ยังมองค่ะจนเรารู้สึกเหมือนเราจะร้องไห้เพราะทุกคนมองด้วยสายตาว่าใช่แน่นอน
อืม
รุ่นพี่ก็บอกว่าโอเคถ้าไม่สารภาพวันนี้กลับไปคิดก่อน
ครับ
แล้วถ้าอยากสารภาพเมื่อไหร่ก็ค่อยขึ้นมาสารภาพ
ครับ
ค่ะแตงก็กลับลงไปที่ห้องค่ะแล้วก็หันไปมองซ้ายมองขวาเจอเพื่อนๆก็เหมือนสายตาเพื่อนๆเนี่ยเขาไม่เหมือนเดิมอะค่ะอาจจะเป็นที่เราคิดไปเองด้วยหรือว่าอะไรไม่ทราบนะคะแต่ความรู้สึกตอนนั้นคือมันแย่แล้วค่ะพี่แจ๊ค
อืม ครับ
หลังจากวันนั้นค่ะแตงก็เริ่มไม่อยากไปซ้อมไม่กล้ามองหน้าพี่ๆเพราะรู้สึกว่าเขามองเราไม่ดีก็ปวดท้องบ้างไม่สบายบ้างอ้างสารพัดค่ะที่จะไม่ไปซ้อม
อืม ครับ
จนเวลาผ่านไปประมาณสองอาทิตย์ค่ะปรากฏว่าเพื่อนก็มาบอกว่าพี่แมวรู้แล้วนะว่าใครเอาเงินไป
ครับ
เราก็ดีใจค่ะว่าเนี่ยเราจะพ้นผิดแล้ว
เออ
ก็เลยถามว่าเป็นใครสรุปก็คือเป็นรุ่นน้องค่ะ
เออ
พี่แมวเนี่ยฝากบัตร เอ ที เอ็ม ให้น้องเขาไปกดเงิน
เออ
แล้วน้องเขาก็กดเงินแล้วก็เอาสลิปครั้งที่หนึ่งเก็บไว้
ครับ
แต่น้องเขากดครั้งที่สองค่ะ
อื
กดสองครั้งแต่พอตอนเอาที่เอาเงินไปให้รุ่นพี่เนี่ยก็คือเอาสลิปใบแรกให้
มอืม อืม
อ่าคราวนี้พอแตงได้ยินอย่างนั้นเนี่ยรู้สึกดีใจค่ะว่า
ครับ
เดี๋ยวเราจะพ้นผิดแล้วสายตาพี่ๆก็จะไม่เหมือนเดิมแล้ว
เออ
ก็รอค่ะรอว่าเมื่อไหร่พี่ๆจะเรียกเราเข้าไปเพื่อที่จะไปอธิบายแล้วก็ไปขอโทษ
ครับ
แต่รอแล้วรอเล่าก็ไม่มีค่ะ
อืม
พี่ๆก็ไม่ได้เรียกทุกคนทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่พูดเรื่องนั้นอีกเลยค่ะ
ครับ อ้าว
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันมันเหมือนเป็นปมในใจเราค่ะพี่แจ๊คเพราะว่า
เออ ๆ
คือเหมือนเรายังผิดอยู่แล้วทุกคนก็คนอื่นเขาก็ไม่รู้ว่าสรุปแล้วพี่ๆจับโจรได้ไหมทุกคนก็ยังมองเราอย่างนั้นเหมือนเดิม
เออ ครับ
เราก็เป็นปมในใจเหมือนเดิมค่ะจนมีอยู่วันนึงค่ะตอนที่หลังเลิกเรียนก็กำลังจะเดินไปบ้านพักค่ะ
ครับ
กำลังจะพ้นประตูโรงเรียนแล้วจำได้เลยก็ได้ยินเสียงเพื่อนเรียกชื่อแตงแตงแตงเราก็หยุดค่ะหันไปดู
อืมอืม
สรุปเป็นเพื่อนในห้องค่ะก็วิ่งเข้ามาแล้วก็บอกว่าเออขอโทษนะเราขอค้นกระเป๋าเธอหน่อยได้ไหม
อา
พอสิ้นคำว่ากระเป๋านั่นแหละค่ะเราก็ตกใจแล้วค่ะเพื่อนบอกว่าพอดีกระเป๋าเงินเราหาย
ค ครับ
เราขอค้นกระเป๋าเธอหน่อยได้ไหม
เออ
เราไม่คิดว่าเธอเอาไปนะแต่เราอยากจะค้นให้หายสงสัยเฉยๆคือตอนนั้นนะคะความรู้สึกของเราเนี่ยมันมันย้อนไปเหตุการณ์วันนั้นเลยค่ะพี่แจ๊คเพราะว่า
เออ เออ ครับครับ
มันยังเป็นปมในใจอยู่ค่ะ
อืม
แล้วเราก็เลยยื่นกระเป๋าให้เพื่อนเพื่อนก็ค้น
ครับ
มันก็ไม่มีอะไรค่ะเพื่อนก็คืนกระเป๋าให้แล้วก็ขอโทษ
ครับ เออ
เราก็ไม่พูดอะไรเราก็หันแล้วก็รีบวิ่งออกมาจากรั้วโรงเรียน
ครับ
ตอนนั้นคือร้องไห้ค่ะ
อืม
ร้องไห้ แทนที่จะวิ่งกลับไปที่บ้านพักกลับวิ่งตรงไปตามถนนค่ะ
ครับ
ซึ่งตอนนั้นเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราจะวิ่งไปไหน
ครับ
แล้วก็วิ่งเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆตามถนนเข้าไปค่ะ พอรู้สึกตัวอีกทีก็คือเบื้องหน้าเนี่ยมันเป็นศาลาริมน้ำค่ะแล้วก็มีท่าน้ำนะคะท่าน้ำแล้วก็เบื้องหน้าของเราเนี่ยก็เป็นแม่น้ำเจ้าพระยา
อืม ครับ
นะคะ เราก็อ่ะก็ไปนั่งอยู่ที่ศาลาค่ะเป็นศาลาศาลาไม้นะคะ
อาอา อา
ก็นั่งก็ร้องไห้น้ำตาก็ไหลไหลก็ยังรู้สึกว่ามีคนเดินผ่านไปผ่านมาเพื่อที่จะเดินจากโป๊ะไปตรงถนนเดินจากถนนมาตรงโป๊ะเพราะว่า
ครับ ครับ
ก็จะมีเรือมาเทียบท่านานๆทีอะไรประมาณนี้ค่ะ
ครับ
ก็ร้องอยู่สักพักนึงพอน้ำตาเริ่มแห้งค่ะก็เริ่มเงยหน้าขึ้นมาก็ เห็นคุณยายท่านหนึ่ง
ครับ
ท่านก็นั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามเราค่ะแล้วก็ท่านก็ยิ้มให้นะคะท่านก็บอกว่า
อา
จะกลับบ้านหรือหนู
อา
แตงก็แตงก็สั่นหัวค่ะตอนนั้นเพราะว่าเรายังยังร้องไห้อยู่แล้วก็ก้มหน้าลง
ครับ
คุณยายก็บอกว่าหิวไหมอ่าหิวไหมแล้วก็คุณยายพูดหลายหลายคำอยู่ค่ะ
อืม
แต่ว่าแตงก็ได้แค่สั่นหัวสั่นหัว
ครับ
คุณยายก็ยิ้มให้แล้วก็บอกว่า มันเย็นแล้วกลับบ้านได้แล้วลูก
อืม
มันอันตราย
อืม
ค่ะแล้วคุณยายก็เดินขึ้นไปที่ถนนแล้วก็เข้าไปใน ชุมชนเพราะว่า ตรงนั้นเนี่ยจะเป็นชุมชนบ้านคนริมน้ำนะคะท่านก็เดินไป
อา
พอสักพักนึงค่ะก็ดูว่ามันเริ่มเย็นแล้ว ก็เดินกลับค่ะ
อืม
เดินกลับขึ้นไป แล้วก็เป็นวันวันนั้นเป็นวันแรกที่แตงเพิ่งรู้ว่า ข้างโรงเรียนของเราเนี่ยเดินสุดซอยเนี่ยมันเป็นท่าน้ำ
ครับ
เพราะว่าตอนที่เรามาเราไม่เคยมาที่นี่เลย
ครับ
ค่ะ วันนั้นเข้าไปที่ห้องก็นอนค่ะเพื่อนๆไปซ้อมกันหมดแล้ว หลังจากวันนั้นค่ะทุกอย่างก็ไม่เหมือนเดิมอีกค่ะเพราะว่า
อืม
ซ้อมกีฬาแตงก็ไม่อยากซ้อมแล้วไม่กล้าสู้หน้ารุ่นพี่
ครับ
ไปโรงเรียนก็ไม่อยากไปแล้วค่ะไม่อยากเจอเพื่อน
อืม
เพราะว่าเราเรารู้สึกว่าเราไม่ได้ทำอะไรเลยทำไมทุกคนถึงมองว่าเราทำผิด
ครับ
ก็เริ่มป่วยค่ะ ไม่ไปเรียน
อืม
นะคะแต่พอถ้าอยู่ในห้องเนี่ยเดี๋ยวโค้ชจะรู้อีก ก็บางทีก็ไปห้องสมุดบ้างไป ตามห้างบ้างบางทีก็ไปนั่งที่ศาลาริมน้ำแห่งนั้นละค่ะ
ครับ ครับ
ทุกๆครั้งที่ไปก็จะเจอคุณยายคนนี้ค่ะซึ่งท่านน่าจะมีบ้านอยู่แถวนี้อยู่แล้วค่ะ
อืม
ท่านก็จะมานั่งคุยด้วยค่ะก็ถามสารทุกข์สุขดิบค่ะมันยิ่งทำให้เรารู้สึกสบายใจเพราะว่าเราไกลบ้านใช่ไหมคะบ้านอยู่ต่างจังหวัด
ครับ ครับ
บางทีคุณยายก็จะเอาขนมมาให้ค่ะเป็นขนมแบบขนมไทยอร่อยอร่อยอย่างเช่นทองหยิบทองหยอดถ้วยฟูอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม
บางทีก็มาเป็นกระทงเล็กๆมาให้เรากินแล้วก็คุณยายก็เริ่มเล่าให้ฟังว่าเนี่ย
อืม
ถ้าว่างๆก็นั่งเรือไปเที่ยวตลาดสิตรงนั้นมันมีตลาดนะของกินเยอะแยะก็เวลาผ่านไปเรื่อยๆค่ะประมาณได้เกือบเดือนนะคะ
ครับ อืม
จนวันนั้นเป็นวันหยุดค่ะแตงก็เลยบอกว่าอ่ะไหนๆวันนี้ก็หยุดแล้วก็เดี๋ยวไปเที่ยวตลาดไปนั่งเรือดีกว่าเพราะไม่เคยนั่งก็ไปที่ท่าน้ำแล้วก็รอเรือค่ะแล้วก็นั่งเรือไปเรื่อยๆไปเที่ยวตลาดริมน้ำแห่งหนึ่ง
ครับ
ของกินเยอะมากค่ะพี่แจ๊คซึ่งถ้าพูดไปว่าเป็นตลาดอะไรทุกคนรู้จักแน่นอน
อืมๆ
นะคะ
อืม
ตอนจะกลับค่ะก็นึกถึงคุณยาย
ครับ
ก็เลยซื้อเป็นขนมเบื้องกับขนมถังแตกค่ะขนมถังแตก
อืม
ก็อ่ะเดี๋ยววันนี้จะเอาขนมไปให้คุณยายละขนมถังแตกเราก็ดูเป็นไส้มะพร้าวอ่อนใช่ไหมคะจะถือช่วงที่รอรอเรือที่จะเทียบท่าเข้ามาค่ะก็ได้ยินเสียงตะโกน
ครับ อืม
ก็ตะโกนเสียงดังเลยว่าศพลอยน้ำศพลอยน้ำศพลอยน้ำ
เออ
อ่าเราก็ตกใจค่ะเพราะว่าไม่เคยเห็นศพลอยน้ำ
เออ เออ
ก็เป็นไทยมุงเลยค่ะก็เลยเดินเข้าไปอยู่ข้างๆกับพี่ๆเขาก็แตกฮือกันหมดใช่ไหมคะ
เออ ครับ ครับ
ก็เห็นร่างผู้เสียชีวิตนะคะลอยกำลังเคลื่อนเข้ามาที่ท่าน้ำแห่งนั้น
เออ เออ
เราก็มองก็ก็เห็นเป็นเป็นสีซีดๆแล้วค่ะแล้วก็เอ่อเสื้อสีลายๆนะคะ
เออ
ทุกคนเขาก็เริ่มคุยกันพากันชี้ไปอ่ะผู้หญิงผู้ชายผู้หญิงผู้ชาย
อืม
บางคนก็ตะโกนบอกว่าผู้หญิงเพราะว่านอนหงายอะไรประมาณนั้น
ครับ
แตงก็ดูค่ะเพราะว่าเราไม่เคยเห็นแต่ช่วงนั้นเนี่ยปรากฏว่าเรือที่เราจะนั่งเนี่ยเทียบท่าพอดีค่ะ
อืม อืม
ก็ต้องวิ่งขึ้นเรือไปก่อนก็หันไปดูร่างผู้เสียชีวิตที่ลอยน้ำเข้าฝั่งเนี่ยแป๊บนึงแต่โอเคไม่เป็นไรนั่งเรือไปเรื่อยๆจนถึงท่าเรือที่เราต้องลงค่ะ
ครับ อา
วันนี้เห็นคุณยายนั่งอยู่ที่ศาลาก่อน
ครับ
นะคะก็เดินไปเดินไปนั่งแล้วก็ยื่นขนมให้คุณยายค่ะ
ครับ
ก็บอกว่าคุณยายวันนี้หนูไปเที่ยวตลาดน้ำมาแล้วหนูมีขนมมาฝาก
อา
คุณยายท่านก็รับขนมนะคะท่านก็ก็ก็ขอบคุณค่ะท่านก็บอกว่าเออสนุกไหมอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วท่านก็บอกว่าคราวหลังเนี่ยอย่ามานั่งที่นี่ดึกดื่นอีก
อืม อืม
เป็นผู้หญิงมันอันตราย
อืม
ต้องรู้จักดูแลตัวเองอะไรประมาณนี้ค่ะ
ครับ
แกก็บอกว่าก็วันนี้ดึกแล้วเย็นไปค่ำแล้วกลับบ้านได้แล้วลูก
อืม
ก็ แตงก็พยักหน้าขอบคุณแล้วก็บอกคุณยายว่าอย่าลืมกินขนมนะคะ ก็เดินกลับค่ะกลับเข้าที่พัก
ครับ ครับ
ผ่านไปประมาณ สองสาม วันค่ะ วันนั้นก็เป็นช่วงเย็นละ
อืม
ก็กลับมาที่ท่าน้ำ แต่วันนี้แปลกค่ะ เพราะว่าถนนที่เราเดินเนี่ย รถจอดเยอะ
อืม
แล้วก็แน่นอนค่ะว่าคนก็เยอะไปด้วย แต่ว่าพอจะคาดเดาได้ว่า อ๋อ แถวนี้น่าจะมีงานขาวดำค่ะ
ครับ
เพราะว่าทุกคนก็ใส่สีขาวสีดำอะไรประมาณนั้น
ครับ
แตงก็มานั่งที่ศาลาค่ะ แต่บังเอิญว่าวันนี้ เอ๊ะ ขนมที่แตงให้คุณยายเมื่อสองสามวันก่อนเนี่ย
อืม
มันยังวางอยู่ที่คุณยายนั่ง
ครับ
เราก็รู้สึกว่าสงสัยคุณยายเนี่ยจะไม่กล้าเอารับขนมเราไปกิน
อืม
ก็ยังเดินไปดูใกล้ๆ อ้าว นั่นก็ขนมเบื้อง
เออ
ไส้ฝอยทอง
เออ
อ้าว อันนี้ขนมถังแตกนี่
เออ
มันก็ถุงที่เราซื้อนี่หว่า ก็ในตอนนั้นคือรู้สึกน้อยใจอะค่ะว่าทำไมทีคุณยายให้ขนมเรากินเรายังกินเลย
เออ
แต่ทำไมเราให้คุณยายแล้วคุณยายไม่กล้ารับไป
ครับ
ก็นั่งรอคุณยายค่ะ คิดว่าถ้าคุณยายมาเราจะตำหนิคุณยายแล้วว่าโอ้โหใจร้ายมากเลยอะไรเงี้ย
อืม อืม
วันนั้นคุณยายไม่มาค่ะ
ครับ
นั่งรอไปจนจนจนเย็นค่ะ แล้วก็คนเริ่มเยอะ ก็แต่งขาวดำกันมา
ครับ
เราก็อ่ะวันนี้คนเยอะ ท่าน้ำคนเยอะ ก็เลยกลับค่ะ ตัดสินใจกลับ
อืม
ผ่านไปอีกสองวัน แตงก็กลับมาเหมือนเดิมค่ะ
ครับ
กลับมา วันนี้ก็นั่งรอคุณยายค่ะ ก็ยังไม่เจอคุณยาย
อืม
แตงไปมาแบบนี้ค่ะ ประมาณสองสามครั้ง
ครับ
จนวันนั้นเนี่ย รู้สึกว่าไม่ได้ละ ก็ลองเดินไปดูแถวชุมชน แต่ก็ไม่รู้ว่าบ้านหลังไหน
อา
ก็เดินกลับมานั่งที่ศาลาเหมือนเดิมค่ะ
อา ครับ
เสร็จแล้วก็เลยเดินเข้าไปตรงตรงโป๊ะลอยน้ำนะคะ ที่รอเรือ
อา
ก็จะมีเด็กที่ตกเบ็ดอยู่แถวนั้น ซึ่งเด็กกลุ่มนี้เนี่ยจะมาประจำอยู่แล้ว
ครับ
เรามาทุกครั้งก็จะเจอน้องๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยถามน้องๆว่า น้องคุณยายที่ใส่เสื้อลายๆ
ครับ
ที่นั่งคุยกับพี่บ่อยๆเนี่ย
อืม
แกไปไหน แกเป็นอะไรหรือเปล่า
อืม
น้องก็ถามว่ายายคนไหน ก็เลยบอกว่า ยายที่ชอบใส่เสื้อสีลายๆครับ ผมผมสีขาวๆอะครับ
ครับ
น้องก็บอกว่า ไม่มีนะครับ
อา
แล้วก็บอกว่า ไม่ใช่ ยายที่นั่งคุยกับพี่บ่อยๆอะที่พี่มา น้องเคยเห็นพี่ไหม
อา
ผมก็เห็นพี่ตลอดอะครับ
อา
ใช่ใช่ คนที่พี่นั่งคุยด้วยบ่อยๆอะครับคุณยายตัวเท่านี้เท่านี้ก็บอก
อา อา
น้องก็เลยบอกว่า พี่ผมเห็นพี่นั่งคนเดียวเป็นเดือนๆ
เฮ้ย
ผมไม่เห็นพี่นั่งอยู่กับใครเลยเดี๋ยวก็ร้องไห้เดี๋ยวก็หัวเราะ
เฮ้ย เออ
ผมยังคุยกันอยู่เลยว่าพี่แม่งบ้าหรือเปล่า
ขนลุกเลยนั่งเห็นนั่งเป็นเดือนๆที่เรานั่งคุยกับคุณยายเนี่ยคือในภาพเนี่ยเราคุยกับคุณยายแต่ในมุมกลับกันคือเด็กๆเหล่านั้นเห็นเรานั่งอยู่คนเดียว
เราคุยกับคุณยาย เด็ก เด็กเด็กบอกว่า
เออ
เห็นแตงนั่งอยู่คนเดียวร้องไห้หัวเราะนั่งอยู่คนเดียวแล้วเด็กบอกว่า
เออ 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 ครับ
เหมือนคนบ้า
เออ
แตงก็บอกว่าเอ้ยอย่ามาล้อเล่น
ครับ
คุณยายอ่ะ น้องมันก็บอกว่า พี่ไม่เชื่อพี่ถามเพื่อนผมดูสิ
ครับ
ผมยังบอกกันเลยว่าพี่เป็นบ้า
เออ
ก็เลยหันไปหาเพื่อนน้อง
ครับ
น้องก็บอกว่า ไม่มีค่ะพี่
เออ
พวกผมก็ยังเห็นพี่นั่งอยู่คนเดียว
ครับ
เดี๋ยวก็หัวเราะเดี๋ยวก็ยิ้ม ผมไม่กล้าไปทักพวกพี่พี่หรอกเพราะพี่นั่งอยู่คนเดียวเหมือนคนบ้าเลย
ครับ อืม
แตงก็ ก็ยืน ยืนอึ้งอะค่ะยืนคือเราเราก็แอบคิดในใจว่าน้องอาจจะอาจจะแกล้งอะไรประมาณนี้ค่ะ
เออ เออเออ
ทีนี้น้องเขาก็เลยบอกว่าถ้าพวกพี่ไม่เชื่อพวกผมอะพี่ถามคุณลุงที่ขับเรือหางยาว
เออ
คุณลุงเรือหางยาว บริเวณท่าน้ำตรงนั้นเนี่ยจะมีลำสองลำค่ะ
ครับ
ซึ่งเราไม่เคยใช้บริการแต่เรารู้เห็นคุณลุงไปมาค่อนข้างบ่อย
อืม
ก็เลยเดินไปหาคุณลุงคุณลุงท่านก็จัดแจงอยู่ที่เรือหางยาวค่ะ
ครับ
ก็เลยบอกว่าคุณลุงคะคุณลุง คุณยายที่ที่ชอบมานั่งศาลาค่ะที่นั่งอยู่กับหนูบ่อยๆเอ่อตอนนี้อยู่ไหน
อืม อืม
แกเป็นอะไรไหม คุณลุงก็หันมามองหน้าค่ะแล้วก็บอกว่า ไม่มีคนหรอก
ครับ
ไม่มีคนหรอก ไม่ต้องมาที่นี่อีกแล้วหนูกลับบ้านไปได้แล้ว
อา อา
เราก็บอกว่าไม่หนูไม่ได้ถาม
อืม
ว่ามีคนไม่มีคนหนูถามว่าคุณยาย
อา
คุณยายเนี่ยตัวเท่านี้ใส่เสื้อสีนี้นะคะ
เออ
บ้านแกอยู่ตรงไหน ที่แกมานั่งบ่อยๆเนี่ยค่ะ
อา
คุณลุงแกก็ลุกขึ้นจากเรือค่ะแล้วแกก็ขึ้นมาจากเรือแล้วแกบอกว่า
อา
กลับบ้านไป มันไม่มีคนหรอก
อา
แล้วแกก็เดินออกไปเลยค่ะ
ครับ
แล้ว เราก็ช่วงที่เรายืนตรงนั้นนะมันมันรู้สึกได้ว่า อากาศมันเย็นมันอาจจะเป็นที่ริมน้ำอะไรด้วยค่ะแต่ว่าลมมันก็อ่อนๆเข้ามา
อืม ครับ
แล้วก็หันไปเจอเด็กๆเด็กๆก็พากันเก็บเบ็ดอะค่ะแล้วก็วิ่งผ่านเข้าไปเลย
ครับ
ตอนนั้นรู้ความรู้สึกคือ อยู่ไม่ได้แล้วค่ะ
ครับ
ก็รีบเดิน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  พอพ้นศาลานิดเดียวค่ะ
อา
มัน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 แวบๆได้ยินว่า
อา
รีบกลับบ้านนะลูก
เอ๊ย
แต่อาจจะคิดไปเองอะไรประมาณนี้ค่ะแต่ว่าเออรีบกลับบ้านนะลูกอะไรเงี้ย
เออเออๆ อา
เราก็ชะงักนิดนึงค่ะแต่ว่าไม่กล้าหันกลับ
ครับ
ก็รีบเดิน เดินเดินแล้วก็เข้าไปที่
อืม
ห้องพักห้องพักของเราค่ะก็ไปนั่ง
ครับ
นอนอยู่ในที่นอนแล้วก็นั่งคิดว่ามันเกิดอะไรขึ้นในช่วงเดือนที่ผ่านมา
อืม
ซึ่งถามว่าเราตาฝาดไหม แตงยืนยันว่าแตงไม่ได้ตาฝาด
ครับ
แตงไม่ได้ตาฝาดแน่นอนค่ะ
อืม
เพราะว่ามันเป็นสิ่งเดียวที่แตงสัมผัสได้ว่าในวันที่เรารู้สึกไม่ดีอะค่ะ
อืม
เรารู้สึกแย่เราสับสนอย่างเงี้ย คุณยายยังเคยเอาขนมมาให้อะค่ะพี่แจ๊ค
อืมอืม
เราเราเรารู้สึกว่าเรากินกินแน่นอนค่ะกิน
ครับ
กระทงน้อยๆเรากินเราจับกินแน่นอนเรา
อืมอืมอืม
เราแต่
ครับ
แต่ตอนนั้นคือมันไม่รู้แล้วค่ะ
อ่า
ผ่านไปสองสามวันเราก็ไม่ได้กลับไปที่นั่นอีกค่ะแต่ว่าความรู้สึกที่เกิดขึ้นคือ
อ่า
เหมือนเราไม่เหมาะ
ครับ
กับที่นี่แล้ว ก็เลยตัดสินใจไปไปหาโค้ชค่ะ
อืม
ก็ไปขอโทษโค้ชแล้วก็บอกว่า ขอขอยุติการเป็นนักกีฬา
อืม
เพราะว่าเรารู้สึกว่า เหมือน เหมือนทุกอย่างมันไม่ได้เป็นใจกับเราแล้วก็เหมือนสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ยค่ะ
ครับ
คุณยายท่านก็ ก็ ไม่ไม่ได้อยู่กับเราจริงๆเรารู้สึกอย่างนั้นแต่ถามว่าเราจะค้นหาคำตอบไหมว่ามันคืออะไร
อืมอืม ครับ
เราเราก็ไม่กล้าที่จะกลับไปตรงนั้นอีก
อืม
ก็เลยขอยุติการเป็นนักกีฬาขอขอขอใช้สิทธิ์ในการเรียนอย่างเดียว
อืม ครับครับ
แล้วหลังจากนั้นค่ะ ในช่วงที่จะจบม หก ค่ะ
อ่า
ช่วงที่จะจบม หก เนี่ย เป็นวันสุดท้ายที่เรา
อ่า
ที่เราจะต้องจากที่นี่ค่ะเพราะว่า เอ่อพอจบม หก แล้วนักกีฬาทุกคนก็ต้องโยกย้ายกันกลับ เราก็ย้อนกลับไปที่ที่ที่นั่นอีกครั้งหนึ่ง
อืมอืม
สิ่งที่มัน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 เกิดขึ้นที่เห็นนะคะความรู้สึกที่จำได้คือ มันเป็นภาพเลือนลางค่ะว่าคุณยายท่านมานั่งอยู่ที่เดิมแต่ว่ามันไม่ได้ชัดเหมือนเดิม
อืม
คุณยายใส่เสื้อสีคล้ายๆกับร่างผู้เสียชีวิต
อืมที่เราเห็นวันนั้นที่ลอยมาถูกไหม
แต่ ที่เห็น ถูกค่ะ
เออ
แต่คำถามคือเรานั่งอยู่ที่นี่ก่อนที่ร่างผู้เสียชีวิตนั้นจะ
ใช่
จะลอยขึ้นนะคะ
อ่า
พี่แจ๊ค
อ่า
อ่า มันมันก็ไม่ไม่มีคำตอบแต่เราก็ได้แค่
อืม
ขอบคุณ
อืม
นะคะ ถ้าหากว่า วันนี้เนี่ย เพราะว่าเรื่องนี้ไม่เคยเล่าเลย
อืม
ถ้าเรื่องนี้สามารถสื่อไปถึงตรงนั้นได้บริเวณนั้นได้ค่ะ
อืม
ก็อยากจะขอบคุณคุณยายที่ที่ทำให้มันมันผ่านช่วงเวลาตรงนั้นได้เพราะว่า
อืม อืม
ช่วงเวลาตอนนั้นมันมันแย่มากๆนะคะกับกับเด็กคนหนึ่งที่ต้องใช้ชีวิตคนเดียว
อืมอืม อืม
นะคะก็จนถึงทุกวันนี้ค่ะก็ถ้ามีโอกาสอีกสักครั้งหนึ่งก็อยากจะกลับ
อืม
กลับไปพบคุณยายอีกครั้งหนึ่งค่ะพี่แจ๊ค
อืมแต่ผมว่า
ก็จะประมาณนี้
มันมันมัน มันคงมันคงผ่านเวลานั้นไปแล้ว
ค่ะ
เออถ้าดวงวิญญาณของคุณยายที่ใจดีคนนั้น ยังอยู่ณตอนนั้นผ่านเวลามาถึงตรงนี้ก็อาจจะหมด เวลาของยายแล้วจริงๆก็ได้ยายอาจจะไปในสู่ในภพภูมิที่ดีแล้วก็ได้
ค่ะ
ถูกไหม
ค่ะค่ะอาจจะอาจจะค่ะ
เอ อเออไม่ต้องไปคิดอย่างนั้นไม่ต้องว่าเอ้ยเดี๋ยวจะกลับไปเจอกับคุณยายอีกครั้งหนึ่งอย่าไปคิดอย่างนั้นดีกว่าชีวิตเรา
พี่แจ๊ค ค่ะ
ตอนนี้เราก็ต้องอยู่กับปัจจุบันทำมันให้ดีที่สุดโอเคสิ่งที่มันผ่านมา
ค่ะ ค่ะ
ตอนเด็กๆผมว่าตอนเด็กๆหลายคนก็อาจจะมีมีความในใจที่แตกต่างกันไปบางคนอาจจะโดนแกล้ง นะครับบางคนอาจจะไม่เคยโดนแกล้งอาจจะมีเพื่อนที่ดีมีความทรงจำที่ดีหรือบางคนอาจจะเหมือนกับคุณแตงที่มักจะโดนมองว่าตัวเองเนี่ยผิดอยู่เสมอทั้งๆที่ตัวเองไม่ได้ทำ
อ่าใช่ ถูกต้องถูกต้อง
ทั้งๆที่ตัวเองไม่ได้ทำอะไร
ใช่ค่ะ
เออนะครับมันก็จะมีหลายโมเมนต์หลายอารมณ์ที่มันเกิดขึ้น
ก็ ก็จากเหตุการณ์ตรงนั้นนะคะทำให้
อืม
คนคนหนึ่งเปลี่ยนไปเลยค่ะจาก
อืม
จากนักกีฬาที่ขยันซ้อมตั้งใจซ้อม
อืม อืม
พยายามไปเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะทันเพื่อนแต่ว่าทุกอย่างมันมันพลิกหมดเลยค่ะ
อืม อืมอืม
แต่ก็ถือว่าเราผ่านตรงนั้นมาได้แล้วก็เหมือนที่พี่แจ็คบอกนะคะ
อืม
คุณยายอาจจะมาช่วยในช่วงเวลานั้นที่ทำให้เราผ่านได้ค่ะ
อืม
ก็วันนี้คุณยายอาจจะไม่อยู่แล้วก็ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีค่ะพี่แจ็ค
อืม ดีแล้วดีแล้วต้องต้องคิดอย่างนั้นนะครับอย่างน้อยคือ
ค่ะ
สิ่งหนึ่งถ้าเราจะระลึกถึง อ่าไม่รู้ว่าคุณยายคนนี้เป็นใครอย่างน้อยเราไป
ค่ะ
ใส่บาตรทำบุญอุทิศบุญส่วนกุศลเพื่อเพื่อเพิ่มบุญให้กับคุณยายก็ได้ไม่ผิด
ค่ะค่ะ
ไม่ผิดเออ
ทุกยังระลึกถึงเสมอค่ะยังระลึกถึงเสมอเวลาทำบุญให้ท่านค่ะ
เออเออ ครับผมนะฮะแล้วก็เรื่องของการพลิกจากเมื่อกี้ที่ตัวของคุณแตงบอกผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะถูกกำหนดไว้ให้เป็นอย่างนี้แหละคุณแตง
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
เออนะครับทุกอย่างมันถูกกำหนดมันถูก
กำหนด
ขีดเขียนเอาไว้แล้ว
ค่ะ
นะคุณแตงนะ
ค่ะพี่แจ๊คค่ะ
เออโอเคคุณแตงยังไงขอบคุณมากๆสำหรับเรื่องนี้นะครับที่เอามาเล่าสู่กันฟังคุณแตง
ค่ะ ค่ะ
นะขอบพระคุณมากๆคุณแตง
ขอบพระคุณค่ะพี่แจ๊คั
คร บสวัสดีครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับสนับสนุนโดยอาหารสุนัขคานิว่าคนว่าใช่หมาก็ชอบ